เอาหลายก่อน อยากหลายก่อนจังร้อย
ประมาณ500กว่า
500สิได้เพิ่ม
500กว่าแล้วก็ พันหนึ่งกับ500
จ้ะ
ครับผม ขอสบายดีพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อครับสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นภารกิจของมื้อที่2นะครับพี่น้อง นะครับเป็นมื้อที่2ที่เฮามาที่ด่านม่วงคำนะครับซึ่งมื้อนี้นะครับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับได้รับมอบหมายจากทางลุงช่างนะครับเพื่อให้เดินทางมาก่อนครับพี่น้อง นะครับซึ่งทางลุงช่างก็ต้องเคลียร์ภารกิจต่างๆอยู่ที่วังปู่ก่อนเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็จะเดินทางกลับมาเดินทางมาสมทบครับพี่น้อง ในเบื้องต้นนะครับตอนนี้ก็8นาฬิกาเศษๆนะครับพี่น้องนะครับ8นาฬิกา10นาทีลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับหลังจากที่เดินทางมานะครับกินข้าวกินน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับพี่น้องก็มาขึ้นเลยครับพี่น้องนะครับ มาขึ้นต้นไม้เลยนะครับคือมาขึ้นดอกดาวเรืองเลยนะครับในส่วนดาวเรืองรุ่นนี้นะครับที่จะเอาไปวังปู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ในรุ่นที่จะขึ้นรถลุงพันธ์ประมาณ500ต้นเนาะ ก็คือชุดนี้นี่จะเป็น200นะครับชุดนี้นะครับความนี่ จะประมาณนี้นะพี่น้องนะครับคือเขาเริ่มบานแต่ว่ายังไม่ทันบานอันนี้จะอยู่ถึงประมาณ น่าจะถึงธันวาเนาะ ภายในธันวาเนาะ คือนะครับหลังปีใหม่ไปได้อยู่นะครับพี่น้องนะครับน่าประมาณนี้นะครับ ก็จะ ล่วงหล่นไปตามกาลเวลาเนาะนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคสวยงามนะครับพี่น้องนะครับก็อีกประมาณจัก 3-4 มื้อเขาก็จะเริ่มบานนะพี่น้องแต่ว่าก็ยังไม่เต็มที่นะครับประมาณจัก 40% นะพี่น้องนะครับ คือประมาณ 8-90 นะครับ ประมาณ 40% นะพี่น้องนะครับ 40-50% ประมาณนี้แล้วแต่แสงแล้วแต่น้ำเนาะนะครับก็ในส่วนของสวนนี้ชื่อว่าสวนของน้องนัทเนาะ นะครับสวนน้องนัทนะครับอยู่ที่ด่านม่วงคำก็จะอยู่ตรงสะพานเลยนะพี่น้อง คือตอนเราที่มาทอดกฐินเนาะก็จะมีสะพานเป็นฉากหลังตรงบริเวณนี้ครับ และก็วัดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมีศาลาที่ทางลุงช่างป้าสวนผักพร้อมพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกเนาะมาทอดกฐินครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูความคืบหน้าอีกแล้วเสร็จแล้วนะพี่น้องนะครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับพี่น้องอยู่ในริมก่ำ ลำน้ำก่ำเป็นลำน้ำที่มาจากหนองหานเมืองสกลนครนะครับพี่น้องตามตำนานผาแดงนางไอ่ไหลลงไปแม่น้ำโขงนะครับพี่น้องนะครับตำนานเนาะนะครับเพิ่นขี่ม้านะครับม้าตัวนั้นชื่อว่าม้าบักสามพี่น้องมาล่องไปตามลำน้ำก่ำนะเพิ่นเหยียบไปเมืองใดนะครับจากการกินกระรอกดอนกระรอกเผือกนะพี่น้องนะครับ ดินก็ถล่มไปนะครับอันนั้นคือเล่าสู่ฟัง ดาวเรืองของเฮานะพี่น้องนี่ครับก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับส่วนมากก็จะประมาณ9ดอกครับพี่น้องนะครับสังเกตดูนะครับแต่ละต้น เพิ่นดูแลได้ดีมากนะครับแล้วก็ฟอร์มก็สวยครับพี่น้องนะครับหลังจากที่เพาะเลี้ยงขึ้นมานะครับหลังที่จากเขาปลูกกันเด็ดยอดเด็ดอย่างมันก็จะอยู่ประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9พี่น้อง10ก็มี11 12ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคือที่เป็นช่อดอกแล้วก็เป็นโดดเด่นก็คือมีประมาณ9ดอกครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อก็สรุปนะครับในรถของลุงพันธุ์ใบยางครับนี่ ก็ทั้งหมดมัน 1,000 กับ 300 ต้นเนาะนะครับแต่ว่าในส่วนของลุงช่างน่ะจะเป็นสวนเดียวโดดๆเลยนะครับส่วนของทางน้องเพิ่นอีกคนนึงนะครับตรงนั้นจะเป็น500กับ30ต้นนะครับแต่ว่าในส่วนของลุงพันธุ์เนี่ยก็คือมองนี่200มองนั่น300มองนี่100นะผมก็จะเอาขึ้นใบยางนะครับพี่น้องตามรายละเอียดตามนี้เนาะนะครับต้องเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับพี่น้องต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมมายามมาให้กำลังอกกำลังใจนะครับ ในช่องไทยบ้านนอกเด้อนะครับก็ถือว่า เป็นคุณงามความดีจากพี่น้อง FC ที่เพิ่นมอบมาให้เนาะ เพิ่นอุตส่าห์แวะมานะครับให้กำลังอกกำลังใจนะครับต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงแล้วก็ขอฝากในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับด้วยนะครับบ่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเนาะเซรั่ม TP Coffee TP Coco ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟครับ TP คอลลาเจนพัทวิตซีเด้อพี่น้องเด้อฝากด้วยนะครับพี่น้อง 0927947526แล้วก็0985655266 0632425644 0923924458 add ไลน์ TP Skin Official นะครับผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปาริจิตนาคาทุกช่องนะครับแล้วก็ช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับช่วงนี้เนาะเป็นช่วงที่เตรียมความพร้อมในงานบวงสรวงนะครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเมื่อวานผมกลับไปถึงนาผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยครับพี่น้องคือจากที่เดิมๆที่เราเคยอยู่เนาะมาเมื่อวานนี่เพิ่นประดับตกแต่งอะไรแบบมา พร้อมเพรียงนะครับพี่น้องบอกว่าจะเป็นพี่น้องในชุมชนหมู่บ้านเนาะ10 กว่าหมู่บ้านที่เพิ่น นะครับ ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะครับแล้วนั้นส่วนที่1ส่วนที่2การเตรียมความพร้อมบอกว่าจะเป็นเต็นท์อะไรต่างๆเอ้ยนะครับถือว่าโอเคเยี่ยมมากเลยนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ใน พื้นที่ที่ห่างไกลเนาะแต่ว่าหลายๆที่นะครับเพิ่นก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็สำคัญที่สุดในส่วนของซุ้มนะครับที่เป็น จุดเช็คอินเนาะที่ทางคุณป้าสวนผักเพิ่นดำเนินการโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องนะครับประดับตกแต่งอันนี้ก็ได้แรงอกแรงใจจากพี่น้อง FC นะครับต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะผมก็รอลุงช่างเพิ่นมานะครับ เมื่อวานนะครับ ผม มีความประทับใจนะครับ อยู่อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อวานก็คือผมเห็นลุงช่างเพิ่นถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วก็บรรยายนั่นนี่เป็นแบบลักษณะแบบ เพิ่น happy นะเพิ่นมีความสุขนะครับพี่น้องคือแบบ การบรรยายแล้วเป็นธรรมชาตินี่ครับผมอยากให้เพิ่นทำคลิปลักษณะนี้นะพี่น้องผมเห็นแล้วก็โอเค happy นะครับอันนี้บ่แม่นว่าย่องยอหรือว่าชื่นชมนะครับ ประทับใจอีหลีนะ <laughs> นะครับ มาก็คือสิได้เห็นอีกเพิ่นมามื้อนี้นะเห็นเพิ่นบรรยายหั่นนี่แบบโอเคนะครับ ปกติถ้าเพิ่นถ่ายคลิปก็จะเป็นลักษณะแบบ คำพูดคำจาอีกลักษณะนึงเนาะแต่มาเมื่อวานนะครับ <laughs> มาผมเห็นเพิ่น โอเคนะก็ประมาณนี้ผมก็ถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านเนาะทางนี้เพิ่นขึ้นไปได้ประมาณ 50-60 ต้นแล้วพี่น้องนะครับ ยังเหลืออยู่ว่าทั้งหมดสำหรับส่วนนี้เนาะ200ครับพี่น้องอ่ะเราไปดูกันนะครับพี่น้องเนาะนะครับ เสร็จภารกิจตรงนี้ก็จะรีบกลับไปดำเนินการกับทางเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรานะครับ พี่น้องนะครับ ก็ พี่น้องยูทูบเบอร์เฮาก็ต่างฝ่ายต่างทำภารกิจตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างบางทีอาจจะกล้องเห็นกล้องไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องเด้อแต่ละคนแต่ละท่านก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ พี่น้องเป็นการร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะครับ ถ้าเรามีความรักมีความเข้าใจนะครับแล้วก็มีความ เห็นอกเห็นใจให้อภัยซึ่งกันและกันในบางสิ่งบางอย่างที่ขาดตกบกพร่องเนาะหรือว่าอะไรต่างๆ มันก็จะมีแต่สันติสุขนะพี่น้องมีความรักมีความเข้าใจนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับอภัยทานนะพี่น้องบางสิ่งบางอย่างมันก็เราก็ให้ปล่อยผ่านไปบ้างเนาะนะครับเขาเก็บไว้เราก็จะคุ้นคิดอยู่แต่แบบนั้นนะพี่น้องนะครับก็คงประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาเบิ่งรายละเอียดกันต่อไปดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะดาวเรืองกำลังสวยนะครับ อยู่ในสวนของเพื่อนตอนนี้คิดว่าน่าจะประมาณ พันเศษๆนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในระหว่างการ ดูแลรักษานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมเบิ่งรายละเอียดต่อไปครับ นะครับ อันทางน้องนัทอยู่ในสวนเฮานี่มีประมาณ จักต้น
อยู่ในสวนตอนนี้ประมาณ 2,000 กว่า
2,000 กว่านะครับ ที่เฮาเห็นอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ ผมเป็นคนผู้ไทยนะครับ พี่น้องแต่ว่าผมเว้าภาษาย่อเมืองสกลนะ อันนี้คือเป็นดาวเรืองนะครับ ที่เพิ่นกำลังจะออกพอดีนะครับ พี่น้องนี่ครับ ตามที่เราเห็นนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับ บางช่วงอยู่ในระหว่างการเพาะเลี้ยงอยู่ก็ประมาณ 2,000 นะครับ อันนี้คือ ชุดที่จะเอาขึ้นรถคือชุดนี้นะครับ พี่น้อง200 ต้นเนาะ นะครับ ในส่วนของเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำงาน ร่วมกับเพื่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อคนดาวเรืองซอยเพื่อนก่อนเนาะนะครับ ซึ่งปกติกับ เพื่อนเป็น อาชีพของเพื่อนเนาะเกี่ยวกับการเอ็ดต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับเพาะกล้าพันธุ์ไม้นะครับนี่ครับ ก็การเรียงกันอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่า นะครับเพิ่นก็ถามก่อนว่าเราจะบรรทุกประมาณเท่าไหร่ผมก็บอกประมาณ500นะครับ500ต้นเพิ่นก็จะได้เรียงกะคำนวณให้ถูกเนาะ คือถ้ามันอัดไปหลายมันแน่นหลายมันก็จะบอบช้ำนะพี่น้องก็พอดีพองามนะ ก็ประมาณนั้นแต่เพิ่น มีประสบการณ์เนาะเราก็ต้องเข้าใจในรายละเอียดตรงนี้ด้วยเนาะ นะครับกำลังงามพอดีพี่น้องผมว่าอีกประมาณมื้อนี้วันที่5เนาะ6 7 8 9 10นะครับก็น่าถ้า8 9 10นี่ก็น่าจะออกดอกสวยงามนะครับพี่น้องนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
มันลื่นได้เลย สั่งเรียนมีสูตรแล้วแบบ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราดำเนินงานต่อนะพี่น้องเนาะนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เอาไปง่ายเลยบอก
คือ
เย็นนี้เราไปนั่นลาน
10 บาทนี่เป็นราคาส่งนะครับพี่น้องนะครับผมจะเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ คือถุงนี่ตั้งเท่าไหร่กันน้องนัทถุงนึงนี่
1,500 บาท
ถุงนึงนี่
ประมาณ6,000ต่อถุง
ถุงนึงนะครับที่ซื้อถุงนะครับ1,500 บาทจะได้ถุงประมาณ6ถุงครับถุงอันนี้ครับพี่น้องถุงดำนี่ แล้วทีนี้ดินเนี่ย ดินนี่ลดเท่าไหร่นะลูก
รถละ6,000
น้องนัท
รถก็จะได้ประมาณ6,000ถุง
ลดละ 6,000 ดินนะครับคือเป็นแกบดำเป็นอย่างนี้รถนึงก็6,000ครับพี่น้องนะครับก็จะได้ประมาณ6,000ถุง
จ้ะ
ส่วนเมล็ดพันธุ์นี่บาทนี่
มันได้พันซองละ800
ซองละ800นะครับ
ได้ 1,000เมล็ด
ได้1,000เมล็ดครับคือเม็ดนึงนะครับนี่ก็คือมีคุณค่าขึ้นมาทันทีนะครับคือต้องมีการดูแล วันนี้ระยะเวลาการดูแลถึงปัจจุบันนี่ประมาณจักเดือนนี่
45 วัน
45 วันนะครับพี่น้องแต่ว่าต้องมีขั้นตอนในการเพาะเลี้ยง แล้วก็เอามาเด็ดยอดมาตัดแต่งมาอัดปุ๋ยดูแลครับพี่น้องตลอด45 วันนะครับพี่น้อง ก็ถือว่ากว่าจะได้10 บาทครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพของพี่น้องในชุมชนเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องอันนี้เป็นในส่วนของดาวเรืองนะครับแต่อย่างอื่นก็คล้ายๆกันเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องการดูแลนะครับ ก็ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อต้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจไว้ณโอกาสนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอร่วมทำงานกับเพื่อนก่อนเด้อนะครับ ครับผมด้วยความยินดีครับ ครับก็นี่ครับเพื่อน ทางอบต.เพื่อนนะครับเพื่อนก็มีน้ำจิตน้ำใจจะมาช่วยในการยกขึ้นรถนะครับพี่น้องนะครับ
ก็500
เพราะว่าในส่วนของเพื่อนก็มีอยู่550เนาะท่านอบต.เนาะ ครับ550ครับสวัสดีครับผมนะครับ ใจถึงพึ่งได้ครับผมสุขกายสบายดีนะครับผม อันนี้ก็คือเพื่อนก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ในระหว่างที่เรามาทอดกฐินเนาะนะครับพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ถ้านายกนี่จะมาถูกเวลา
ก็ถือว่า ในครั้งนี้นะครับ เป็นการนำไปถวายองค์พระปู่เนาะประดับตกแต่งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับดอกดาวเรืองก็มี ความหมายอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผม
ดีใจจังเลยวันนี้ได้เป็นนายก
ครับ
แต่ก่อนเป็นกรรมกร
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานนะครับ เชื่อมพรมแดนเนาะเขตแดน ด้านขวามือนี่อำเภอโคกศรีสุพรรณครับ ด้านนี้อำเภอโพนาแก้วครับ แต่ว่าจังหวัดสกลนครด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าข้ามสะพานฝั่งไปทางนู้นนะครับพี่น้อง อำเภอวังยางกับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ แล้วเส้นนี้ก็จะไปท่าแร่สกลนครนะครับ แล้วก็ออก พุ่นละนะครับนครพนมนะครับ ไปทาง ท่าอุเทนบ้านแพงนะครับ ไปทางพุ่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นลำน้ำก่ำที่ผมว่าไว้เมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่ก็คือศาลานะครับที่ ลุงช่างป้าสวนผักพร้อมพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกนะครับได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสมทบครับ สั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นก็ประดับตกแต่งมีการดำเนินงานอะไรต่างๆนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับลำน้ำก่ำนี่เป็นลำที่ น้ำที่ไหลมาจากหนองหานเนาะก็หล่อเลี้ยงนะครับพี่น้องในชุมชนตลอดเส้นทางนะครับ ก็ตั้งแต่สกลนครไปจนถึงอำเภอท่าพนมครับ ก็ประมาณ เกือบ100 กิโลนะครับพี่น้องนะครับ ตามความคดโค้งต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับ ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็ร่วมเนาะดีอกดีใจนะครับในงานนะครับ ที่เป็นการบวงสรวงองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ประจำปี 2567 นะครับ 8 9 10 ธันวาคม 2567 เนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยนะครับ แล้วก็นะครับมีความรักมีความเข้าใจนะครับ แล้วก็มีความ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ หรือว่าการอภัยทานนะครับพี่น้องสุขกายสบายดีครับปลงโปงเปงจวด